ที่เราจะทำคลอดรกนะคะ เราก็จะมาตรวจสาม sign นะคะของการคลอดรกนะคะหนึ่งก็คือ vulvar sign ค่ะ vulvar sign นะคะก็คือเลือดที่ไหลออกจากทางช่องคลอดนะคะจะมีลักษณะสีแดงคล้ำนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีค่ะ ไม่จำเป็นต้องเกิดกับแม่ทุกรายนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ uterine sign ค่ะ uterine sign นะคะเราก็จะใช้มือนะคะ ตรวจบริเวณหน้าท้องของแม่นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองรอนนะคะ รอนบนนะคะจะมีลักษณะกลมแข็งนะคะ รอนบนจะเรียกว่ามดลูกนะคะ จะมีลักษณะกลมแข็งนะคะ ส่วนรอนรอนล่างนะคะ จะมีลักษณะนุ่มนะคะ อันนี้ก็คือรกนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ cord sign ค่ะ cord sign นะคะ เราก็จะดูนะคะว่าปลายเหี่ยวเกลียวคลายคลำเพลาไม่ได้หรือเปล่าค่ะ ต่อไปนะคะ เราตรวจสาม sign เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ cord test อีกหนึ่งรอบนะคะ cord test นะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ กดบริเวณยอดมดลูกค่ะ กดแล้วนะคะ ถ้าเกิดสายสะดือนะคะ เคลื่อนตามนะคะ แสดงว่ารกนะคะ ยังลอกตัวไม่สมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดกดแล้วนะคะ สายสะดือนะคะ ไม่เคลื่อนตามค่ะ แสดงว่ารกนะคะ ลอกตัวสมบูรณ์แล้วค่ะ หลังจากที่เราทำ cord test ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำคลอดรกนะคะ เราทำ cord test ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำคลอดรกนะคะ โดยใช้หลัก Modified Cord Maneuver นะคะ เรานะคะก็จะใช้มือนะคะคลึงบริเวณยอดมดลูกค่ะ ให้มีลักษณะกลมแข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะผลักมดลูกนะคะ ให้ไปอยู่ตรงกลางค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดันมดลูกนะคะ เข้าหา promontory of sacrum ค่ะ หรือประมาณ สามสิบ องศาค่ะ ค่ะ ดันนะคะจนเห็นขอบรกนะคะ พอเห็นขอบรกนะคะ เราจะเปลี่ยนมือจากที่ดันนะคะ เป็นโกยมดลูกขึ้นค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหมุนรกนะคะ ให้อยู่ในแนวเดียวกันค่ะ เพื่อป้องกันการฉีกขาดของเนื้อรก แล้วก็เยื่อหุ้มรกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูน้ำหนักของรกนะคะ น้ำหนักของรกนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ หรือประมาณเศษหนึ่งส่วนห้าถึงเศษหนึ่งส่วนหกของน้ำหนักตัวทารกทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตรวจรกด้านแม่นะคะ รกด้านแม่นะคะ จะมีลักษณะสีแดงคล้ำนะคะ เหลือบน้ำเงิน จะมี cotyledon เกาะอยู่ค่ะ cotyledon นะคะ จะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ cotyledon ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะดูเนื้อตายและแคลเซียมที่มาเกาะที่เนื้อรกนะคะ เนื้อตายนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเพิ่งเกิดนะคะ จะมีสีแดงเข้มค่ะ แต่ถ้าเกิดเนื้อตายนะคะ เกิด เกิด สิบถึงสิบสี่ วันนะคะ จะมีสีน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเกิดเนื้อตายนะคะ เกิดมากกว่า สิบสี่ วันนะคะ จะเป็นลักษณะก้อนกลมแข็งนะคะ สีขาวมีเนื้อยุ่ยเป็นเม็ดทรายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตรวจดูรกด้านเด็กนะคะ รกด้านเด็กนะคะ ก็จะมีลักษณะสีเทามันนะคะ แล้วก็มีสายสะดือนะคะ มาเกาะค่ะ เรียกว่า chorionic plate นะคะ จะมีความกว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ และจะมีความหนาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เส้นเลือดนะคะ จะแผ่นะคะ ห่างจากขอบรกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตรวจเยื่อหุ้มรกนะคะ เยื่อหุ้มรกนะคะ จะแบ่งเป็นสองด้านนะคะ ก็คือด้านแม่กับด้านลูกค่ะ ด้านแม่นะคะจะเรียกว่าโคเนียนนะคะ โคเนียนนะคะ ก็จะมีลักษณะสีขาวขุ่นนะคะ แล้วก็จะฉีกขาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะมีรอยโหว่นะคะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งรอยโหว่แสดงว่าอาจตกค้างอยู่ในโพรงมดลูกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรกด้านเด็กนะคะ รกด้านด้านเด็กนะคะ จะเป็นสีขาวบางมันใสนะคะ จะฉีกขาดได้ยากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูสายสะดือนะคะ ว่าเกาะอยู่ตรงส่วนไหนของรกนะคะ เคสนี้นะคะสายสะดือนะคะเกาะอยู่ตรงกลางของรกนะคะ เรียกว่า central insertion นะคะ ก็คือสายสะดือนะคะ เกาะอยู่ตรงกลางของรกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะดูลักษณะของสายสะดือนะคะ ว่ามีการพันกันเป็นปมหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีการพันกันเป็นปมนะคะ แน่นๆนะคะ เรียกว่าปมแท้นะคะ ปมแท้คือ true knot true knot นะคะ จะเกิดอันตรายต่อทารกค่ะ แต่ถ้าเกิดพันกันเป็นปมเทียมนะคะจะแบ่งเป็นอีกสองชนิดนะคะ ก็คือ false jelly knot นะคะ ก็เกิดจาก Wharton jelly นะคะ ที่รวมกันเป็นปมค่ะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือ vascular knot นะคะ เกิดจากเส้นเลือดนะคะ ขดกันนะคะ จนเป็นปมนะคะ สองชนิดนี้นะคะ จะไม่เกิดอันตรายต่อทารกค่ะ เราก็จะมาดูนะคะว่าที่สายสะดือนะคะ จะมีเส้นเลือดแดงสองเส้นค่ะ แล้วก็เส้นเลือดดำหนึ่งเส้นนะคะ เส้นเลือดดำนะคะ จะใหญ่กว่าเส้นเลือดแดงค่ะ แล้วเราจะมาตรวจรกกันนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูสายสะดือก่อนนะคะ สายสะดือนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขาวใสเหลือบน้ำเงินนะคะ จะมีลักษณะพันกันเป็นเกลียวค่ะ เราก็จะมาดูลักษณะของสายสะดือนะคะ ถ้ามีลักษณะเปื่อยง่าย แสดงว่าทารกเกิดการติดเชื้อที่สายสะดือนะคะ แต่ถ้าเกิดสายสะดือนะคะ มีสีเหลืองนะคะ แสดงว่ามีโรคเลือดที่เกิดจากการแตกของเม็ดเลือดแดงค่ะ แต่ถ้าเกิดมีสีเหลืองอมเขียวนะคะ แสดงว่าทารกนะคะ เกินกำหนดหรือว่ามีภาวะเครียดในครรภ์ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาตรวจสายสะดือนะคะ จะถ้าเกิดสายสะดือนะคะ สั้นเกินนะคะ จะเกิดการดึงรั้งทำให้รกลอกตัวก่อนกำหนดค่ะ แต่ถ้าเกิดสายสะดือนะคะ ยาวเกิน ก็จะทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ทำให้สายสะดือย้อยได้ค่ะ